ปิดท้ายน้องไบร์ทได้ดูเรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์ไหม
ดูค่ะ
ประเด็นเรื่องโรงแรมที่กาญจนบุรี
อ๋อ <laughs> ดู
ฮะ
ที่มีช่องลับเอาไว้ ตอนแรกโรงแรมอธิบายบอก เป็นช่องให้เมียน้อยหนีเมียหลวง
คือมันเป็นโรงแรมซึ่งอยู่ที่กาญจนบุรีมีผู้เสียหาย2 รายเข้ามาพักแล้วของหาย
ค่ะ
แล้วพอมาเดินสำรวจข้างหลังเฮ้ยเป็นหน้าต่างนะ
มันเหมือนเป็นกระจกใช่ไหมคะ
เป็นหน้าต่างข้างหลัง
เออข้างหลังข้างหลังเป็นหน้าต่าง
เป็นหน้าต่าง แต่เนี่ยอันเนี้ย
อันนี้ข้างหลังเป็นหน้าต่างที่เปิดได้
แต่ข้างในห้อง มันเป็นกระจกเงาอะเหมือนกับเวลาเราไปเข้าไปปุ๊บก็ไปแต่งหน้าแต่งตาทำให้ตัวยืนเรียบร้อยไหมอะไรยังไงเสร็จสับ
ค่ะ
ปรากฏ พอไปสำรวจข้างนอกให้เปิดได้ไหม
เปิดจากข้างนอกเข้ามาข้างในได้
เปิดจากข้างนอกเข้ามาข้างใน
ค่ะ
และปรากฏว่าจากข้างใน เปิดออกไปไม่ได้ ข้างในเปิดออกไปไม่ได้ แล้วผู้เสียหาย2 ราย1 ใน 2ก็ไปแจ้งความ แล้วเขาบอกเลยเขาเงินหายทรัพย์สินหายไปเยอะพวกทองพวกอะไรเนี่ยพระ
อืม ใช่ค่ะ ค่ะนาฬิกา
เขาบอกว่ายังไง อ้างว่าเจ้าของโรงแรมบอกว่า นี่เป็นประตูเมียน้อยหนีเมียหลวง
ค่ะ
ผมก็ตั้งข้อสังเกต มันเปิดจากข้างในห้องไม่ได้ เปิด ได้จากข้างนอกเข้ามาข้างใน ใช่ไหม
ใช่
เมียน้อยหนีเมียหลวงได้ยังไง อันนี้นี่คือปิดประตูตีแมวต่างหาก นั่นก็คือตำรวจยังยิ้มเลย นั่นก็คือ ถ้าเกิดสามีอยู่กับเมียน้อยในห้องนะ น้องไบร์ท ข้างหน้าเกิดมาทุบประตูนะ
ค่ะ
ข้างใน มันออกมาไม่ได้ ใช่ไหมน้องไบร์ท
ไม่ได้ เพราะว่าประตูมันเปิดไอ้ช่องนั้นมันเปิดจากข้างในไม่ได้
ทฤษฎีมันต้องตรงกันข้ามกันทันทีก็คือเมียหลวงตามมาเฮ้ย ไอ้แก รถจอดอยู่นี่นี่วะ ใช่ไหม เราไม่ต้องเคาะประตู เราไปข้างหลัง แล้วเปิดจากข้างนอกเข้าไปเหมือนตำรวจคนนี้กำลังเปิด พรับเข้าไป แล้วจะไปโผล่เห็นเลย ทำอะไรกัน ทำอะไรกัน มันต้องเป็นประตู
เมียหลวง
เมียหลวงจับเมียน้อย หรือไม่ก็ต้องเป็นประตูที่เรียกว่าล่อผัวมาติดกับ มันต้องเป็นอย่างนั้นนะ ใช่ไหมน้องใบ
เออค่ะ
เพราะผัวก็จะไม่รู้นะ อยู่ในห้องเนี่ยมันเป็นกระจก
เออ
ถูกไหม
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้น มันต้องเป็นประตู
อืม
เมียหลวงจับเมียน้อย หรือล่อผัวมาติดกับ ล่าสุดท่านผู้ชม หลายหน่วยงานเข้าไปตรวจสอบเพื่อจะหาคำตอบไอ้ประตูลับเนี่ยมันคืออะไรยังไง
ลามไปถึงปลัดจังหวัดเลยอะค่ะ
ฮะ
ปลัดจังหวัดกับจ่าจังหวัดกาญจนบุรีตำรวจท่องเที่ยวฝ่ายปกครองอำเภอเมืองกาญจนบุรีเจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองปากแพรกนำกำลังไปตรวจเลยค่ะนี่ไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะคะคุณผู้ชม
เออ ฮะ
นี่ท่านนำกำลังกันไปตรวจเลยผู้จัดการโรงแรมนำเจ้าหน้าที่ไปตรวจเลยมันคือห้อง
แล้ว
VIP 101 กับ VIP 102
สองห้องที่ของหายวันนั้นน่ะ
ใช่โรงแรมนี้มี38ห้องผู้จัดการโรงแรมยอมรับห้องพักทุกห้องในโรงแรมมีการติดตั้งประตูลับเอาไว้
อืม
แต่เป็นการติดตั้งมาตั้งแต่สมัยเริ่มสร้างโรงแรมใหม่ๆโดยเจ้าของรายเดิมต้นมาซื้อกิจการรับช่วงต่อมาได้ประมาณ 4-5 ปีผมไม่ได้เป็นคนสร้างประตูลับที่ว่านี้ เจ้าของเก่าเขาสร้างไว้
แล้ว
สาเหตุของการสร้างช่องประตูลับผมถามเจ้าของรายเดิมเขาบอกสร้างเอาไว้เพื่อป้องกันหากเกิดเหตุฉุกเฉินสมมุติว่าเข้าไปพักในห้องโอ๊ยป่วยขึ้นมาหรือได้รับบาดเจ็บพนักงานจะได้สามารถเปิดประตูเข้าไปให้ความช่วยเหลือผ่านช่องประตูลับนี้ได้ ก็เข้าประตูหน้า พี่เนี่ยตรงนี้พี่เขาบอกก็เข้ามาทางประตูหน้าสิพังประตูเข้ามาช่วยเรา
ไม่ต้องพังประตูด้วยโรงแรมต้องมีกุญแจสำรองไหม
ก็ไขเข้ามาสิก็มาทางประตูหน้าใช่ไหม
ฮะ
อ่ะ
มันฟังไม่ได้อ่ะ
แต่หลังเกิดเหตุผมสั่งการละให้พนักงานโรงแรมไปปิดเชื่อมเลยเชื่อมให้หมดไม่ให้กลอนประตูหรือบานประตูนี้มันเปิดได้อีกมันใช้การไม่ได้อีกต่อไปแล้ว และผมจะติดวงจรปิดเอาไว้เลยด้านหลังหอพักที่มันเชื่อมกับประตูลับจะดูซิมีใครมายืนอยู่ตรงนี้หรือเปล่า มีใครพยายามจะเข้าหรือเปล่า
แล้วสรุปว่า วันนั้นไอ้คนเข้าไปขโมยอ่ะ จับได้ไหมไอ้ต้นเรื่องเนี่ย
ใช่เพราะทรัพย์สินเขาหายนะ
เจ้าของเขามีไอ้เจ้าของทรัพย์สินเขามีสิทธิ์สงสัยใช่ไหม
ค่ะ
แล้วโดยเฉพาะที่บอกที่ป้อมอยู่ติดกับป้อมเลยนะ
ค่ะ
แล้วทางรปภ.ป้อมบอกพักห้องนี้แหละดีใกล้ๆป้อม
ค่ะ
แล้วของหายอ่ะ ใช่ไหมน้องไบร์ท
ค่ะคนในหรือเปล่าเนี่ย
แล้วจะยังไงต่อโอ้โห มันก็ไม่ได้นะใช่ไหมน้องไบร์ท
ค่ะ แต่นี่เป็นเรื่องใหญ่ตรงที่จ่าจังหวัดกาญจนบุรีจะไปตรวจสอบแปลนการก่อสร้างของโรงแรมแห่งนี้นะคะว่าตอนแปลนก่อสร้างระบุเรื่องช่องลับอันนี้เอาไว้ในแบบแปลนหรือเปล่าถ้าไม่ได้ระบุไว้ก็ต้องแก้ไขนะ
ไม่ มันต้องหาคำตอบให้ได้ก่อนมันทำไว้ทำไม
<laughs> คุณณัฐนนท์ผู้จัดการโรงแรมบอกผมเป็นเจ้าของใหม่รับช่วงต่อมาเจ้าของเก่าเขาสร้างไว้
ไม่แล้วคุณไปถามเจ้าของเก่าคุณก็ต้องไม่เชื่อ เพราะเผื่อเหตุฉุกเฉินจะได้เปิดเข้าไปช่วยเหลือเขาติดอยู่ในห้อง บ้าหรือเปล่าประตูหน้าก็มีใช่ไหมคนก็ต้องไม่เชื่อสิ ประตูหน้าอย่างมากก็ถีบโครมเข้าไปใช่ไหมน้องใบ
ค่ะ
กุญแจสำรองก็ต้องมีใช่ไหมแม่บงแม่บ้านน่ะ ฮะ นี่เชื่อกันหมดเหรอ เชื่อเจ้าของเก่ากันหมดหรือยังไง ฮะ
ค่ะ
<laughs> ว่ายังไงนะ
ตรงนี้ไม่มีใครเชื่อเลยค่ะ
<laughs> อ่ะน้องไบรท์วันนี้เบาๆไม่ซีเรียส
ค่ะ